Trespassers, I kill you all!
I'm going in!
Farewell! How to deal with
Romancing SaGa สอง Revenge of the Seven เป็นการรีเมคเกม เจ อาร์ พี จี ระดับตำนานอย่าง Romancing SaGa สอง ที่เคยวางจำหน่ายในญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยการยกระดับกราฟิกจาก Pixel Art ให้เป็น สาม มิติอย่างเต็มรูปแบบ เพิ่มรายละเอียดของ gameplay รวมทั้งเสียงพากย์เพลงประกอบ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ จากประสบการณ์ของผมที่ได้เล่นเกมนี้นะครับค่อนข้างประทับใจในไอเดียการออกแบบเกม ที่ไม่เหมือน เจ อาร์ พี จี เกมไหนที่ผมเคยเล่นมาก่อน โดยเฉพาะระบบ Inheritance System ที่เป็นการส่งต่อความสามารถของตัวละครจากรุ่นสู่รุ่น กับระบบ Life Point ที่ทำให้ผู้เล่นต้องตั้งใจเล่นยิ่งขึ้น เพราะเมื่อ Life Point เหลือศูนย์ตัวละครคนนั้นๆจะตาย และเราไม่สามารถชุบชีวิตกลับมาได้อีก ตัวเกมจึงมีความเข้มข้นทั้งเนื้อเรื่องและระบบการเล่นเลยครับ ซึ่ง The Moof ไปเจออะไรมาบ้างกับการได้เล่นเกมนี้ไป สิบ ชั่วโมง วิดีโอนี้ผมมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันตามนี้ครับเรื่องราวของ Romancing SaGa สอง Revenge of the Seven นั้นว่าด้วยเหล่าฮีโร่ทั้ง เจ็ด คน ที่เคยร่วมมือกันปราบปีศาจร้ายเมื่อหลายพันปีก่อน ตำนานเล่าขานกันว่าเมื่อใดก็ตามที่ความมืดและภยันตรายกลับคืนมาฮีโร่ทั้ง เจ็ด จะหวนคืนเพื่อกลับมาปกป้องโลกใบนี้อีกครั้ง จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ โลกถูกโอบอุ้มด้วยสันติภาพ ตำนานดังกล่าวก็ค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน กระทั่งกองทัพปีศาจกลับมาปรากฏตัวอีกรอบ พวกมันยกทัพบุกโจมตี และนั่นทำให้ประชาชนเริ่มกลับไปคิดถึงวีรบุรุษทั้ง เจ็ด คน ซึ่งพวกเขาก็หวนคืนกลับมาจริงๆครับ แต่ว่าไม่ได้มาในร่างอัศวินผู้พิทักษ์ แต่เป็นร่างปีศาจที่มีเป้าหมายในการแก้แค้นมวลมนุษย์เนื้อเรื่องจะเริ่มต้นด้วยฉากการเล่านิทานโดยกวีท่านหนึ่ง เกี่ยวกับตำนานของจักรวรรดิวาเรนและอวารอน ดินแดนแห่งนั้นปกครองโดยจักรพรรดิลีออน พระองค์มีลูกชายสองคน วิกเตอร์ผู้กล้าหาญและเจอราร์ดผู้มีเมตตา ลีออนทุ่มเทตั้งใจสั่งสอนลูกชายทั้งสองคนครับ โดยเฉพาะวิกเตอร์ที่เป็นพี่ชายแล้วก็จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง Emperor ส่วนเจอราร์ดที่เป็นน้องคนเล็กนั้นไม่สันทัดเรื่องการต่อสู้ครับ ลีออนจึงมักจะพาเด็กหนุ่มไปทำภารกิจต่างๆ เพื่อฝึกฝนให้สามารถเป็นมือขวาของพี่ชายได้จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อออรีฟ จอมเวทหญิงลี้ลับคนหนึ่งเดินทางมาเตือนภัยให้องค์จักรพรรดิระวังตัวจากอำนาจของคาซินซี่ ว่ากันว่าคาซินซี่คือหนึ่งในวีรบุรุษทั้ง เจ็ด คน ที่ตอนนี้ได้เข้ามาครอบครองเมืองโซมอนที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล ซึ่งแม้จะยังไม่มีการเคลื่อนไหวจากหมอนั่นนะครับ แต่ว่าองค์จักรพรรดิก็ไม่ควรชะล่าใจ ลีออนจึงมอบหมายให้วิกเตอร์ลูกชายคนโตรักษาการแทน ในช่วงที่เขากับเจอราร์ดเดินทางไปปราบปีศาจณถ้ำทางฝั่งตะวันออกของเมืองหลวงจากนั้นเมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้น สองพ่อลูกก็เดินทางกลับมายังเมืองหลวงพร้อมกับพบว่าอวารอนถูกโจมตีจากกองทัพปีศาจที่นำโดยคาซินซี่ บทสรุปของการโจมตีในคราวนี้จะเป็นยังไง ผมขออนุญาตไม่ spoil ให้คุณผู้ชมได้ไปเล่นด้วยตัวเองนะครับ ในกรณีที่ผู้เล่นถูกสังหารยกปาร์ตี้ Life Point ของจักรพรรดิจะเป็นศูนย์ เกมจะให้เราแต่งตั้งจักรพรรดิคนใหม่มาสืบทอดบัลลังก์ โดยเราสามารถส่งต่อ ability ไปยังจักรพรรดิคนต่อไปได้หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือการเปลี่ยนผ่านตามเนื้อเรื่อง ในความหมายก็คือเมื่อทำภารกิจของยุคสมัยนั้นๆเสร็จสิ้น เกมจะเข้าสู่ช่วง time skip นะครับ ที่เวลาจะเลยผ่านไปอีกร้อยปี นั่นทำให้เราต้องเปลี่ยนจักรพรรดิและคณะตัวละครในทีมทั้งหมด ฉะนั้น Romancing SaGa สอง Revenge of the Seven จึงไม่มีตัวละครที่ตายตัว ด้วยเหตุผลของระบบเวลาที่จะมีการก้าวกระโดด มีการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยไปตามเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องหลักนั่นเอง นอกจากนั้นการนำเสนอเนื้อเรื่องยังหยิบเอาระบบการตัดสินใจของผู้เล่นเข้ามามีผลต่อเหตุการณ์ในเกมด้วย เช่นในตอนที่เราต้องบุกเข้าไปในฐานของพวกปีศาจณช่วงที่เจอราร์ดขึ้นครองบัลลังก์แล้ว เกมจะมีตัวเลือกตั้งแต่ที่เราเข้าไปว่าจะเลือกบุกแบบซึ่งซึ่งหน้า หรือจะหาทางลับแล้วลอบเข้าไป ซึ่งตัวเลือกในการลอบเข้าไปเราก็ต้องทำ side quest โจรบนหลังคาก่อน เอ็น พี ซี ประจำ quest นี้จะพาเราไปพบกับกลุ่มโจรที่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ใต้ดิน เราก็จะต้องทำภารกิจปราบบอสในท่อระบายน้ำให้สำเร็จจึงจะได้รับการช่วยเหลือจาก เอ็น พี ซี กลุ่มนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ตัวเกมมันจะมีวิธีเล่าเรื่องผ่านการกระทำกับการตัดสินใจของผู้เล่น ที่จะให้ประสบการณ์และลำดับเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน นอกจากนั้นก็จะมีข้อมูลในเรื่องที่อยู่ในหมวดหมู่ของ Memories of the Seven ที่เราจะได้เจอระหว่างการเดินทางนะครับ Memory of the Seven จะเป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่บอกเล่าความเป็นไปของฮีโร่ทั้ง เจ็ด ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลในส่วนนี้จะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เฉลยว่าทำไมฮีโร่จึงกลายมาเป็นวายร้าย ฉะนั้นโดยสรุปเกี่ยวกับประเด็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมมองว่า Romancing Saga สอง Revenge of the Seven นำเสนอเรื่องราวในเชิงของยุคสมัย เล่าผ่านตัวละครจักรพรรดิณช่วงเวลานั้นที่จะต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์บนดินแดนต่างๆทั่วโลก เชื่อมโยงไปยังเหล่าฮีโร่ทั้ง เจ็ด คน ซึ่งมีความน่าสนใจและก็น่าติดตามมากๆครับ ใครที่ชอบเกมแนวฮีโร่ปราบปีศาจผสมผสานกับปมการเมืองทั้งภายในและภายนอกจักรวรรดิก็น่าจะถูกใจเกมนี้แน่นอน Romancing Saga สอง Revenge of the Seven จะเป็นเกมแนว Turn-based อาร์ พี จี ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในหลาย ๆ ส่วนเลยครับ ระบบการเล่นจะแบ่งเป็นส่วนของการผจญภัยต่อสู้ แล้วก็องค์ประกอบของการดำเนินเนื้อเรื่องกับการพัฒนาตัวละคร การผจญภัยและการต่อสู้จะต้องอิงกับการออกแบบแผนที่ด้วยครับ เกมจะมีระบบแผนที่โลก ซึ่งแผนที่จะมีลักษณะเป็นการบอกพิกัดของแลนด์มาร์คต่างๆ ทั้งเมือง dungeon หรือว่าฐานที่มั่นของศัตรู ผู้เล่นแค่เลือกว่าจะไปยังแลนด์มาร์คตรงไหน เกมก็จะพาเราวาร์ปเข้าไป map ของพิกัดตรงนั้นทันที ทีนี้แต่ละแลนด์มาร์กก็จะมี map ย่อยภายในเป็นของตัวเอง ซึ่งผู้เล่นก็จะได้ประสบการณ์ของการผจญภัยณตรงนี้ครับ เช่นถ้าเราเข้าไปยัง dungeon เราก็จะได้ปะทะกับศัตรู สำรวจค้นหาสมบัติ เผชิญหน้าต่อสู้กับบอสใหญ่ของ dungeon แห่งนั้น หรือว่ากลับกัน ถ้าเรากลับมายังพื้นที่เมือง ก็จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่อง พูดคุยกับ เอ็น พี ซี ซื้อขายของ อัปเกรดอาวุธชุดเกราะ รับสมัครสมาชิกเข้าทีม หรือแม้แต่การพัฒนาเมืองหลวงในหมวดของ Facility Development ข้อดีก็คือเกมจะค่อยๆสอนให้เราทำความเข้าใจระบบต่างๆของเกมไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ถาโถมมากเกินไป นั่นทำให้เราจะสนุกไปกับการเรียนรู้ระบบใหม่ๆของเกมครับ ในด้านของการต่อสู้ผู้เล่นจะได้เจอ unit monster ที่เดินอยู่ใน dungeon หรือว่าแผนที่ที่เป็นอาณาเขตของศัตรู การเข้าปะทะจะใช้การวิ่งเข้าหาตรงๆ ซึ่งก็จะเป็นการสู้แบบปกตินะครับ ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ การเข้าต่อสู้อีกแบบคือการลอบเข้าไปด้านหลังแล้วกดโจมตี ก็จะทำให้เราทำ damage ใส่ศัตรูได้บางส่วน ลด speed ใน turn แรก แล้วก็ยังช่วยเพิ่มเกจสำหรับใช้ท่าไม้ตาย หรือในแบบสุดท้ายก็คือ surprise attack ของศัตรูในตอนที่เราไม่ทันตั้งตัว ก็จะสร้างความเสียเปรียบให้กับผู้เล่นครับ จากนั้นเมื่อตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้ เกมก็จะเข้าสู่โหมด Turn Based Battle อย่างเต็มตัว ซึ่งรายละเอียดของระบบต่อสู้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เริ่มจาก Action Timeline หรือว่า Action Order ที่แสดงบริเวณด้านบนของ User Interface เพื่อบอกว่าใครจะได้โจมตีก่อนหลัง ข้อมูลตรงนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถวางแผนในการเล่นได้ ในด้านของสกิลตัวละครก็จะเรียกว่า Tech และ Spell ครับ Tech คือสกิลของอาวุธที่เราติดตั้งให้กับ unit นั้นๆ ตัวละครแต่ละตัวจะติดตั้งอาวุธได้ สอง แบบ รวมไปถึงการใช้มือเปล่าในการต่อสู้ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งทักษะที่สามารถเลือกใช้งานได้ ส่วน Spell ก็คือเวทมนต์นะครับ ซึ่งตัวละครในเกมนี้สามารถใช้เวทได้ทุกตัว จุดที่เป็นไฮไลท์ของ Tech และ Spell ก็คือระดับเลเวลของอาวุธและก็เวทมนต์ที่เราเลือกใช้ ยิ่งใช้บ่อยๆนะครับเลเวลก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น อานุภาพก็จะรุนแรงมากตาม Tech จะไล่ระดับตั้งแต่การโจมตีธรรมดาไปจนถึงท่วงท่าที่โหดขึ้นตามลำดับ ซึ่งการเรียกใช้ก็จะต้องแลกมาด้วย Battle Point หรือว่า บี พี บี พี จะลดลงเรื่อยๆ ตามการใช้งานสกิล ซึ่งก็จะ Recovery ได้บ้างผ่าน Ability ของตัวละครบางคน แล้วก็จะ Fully Recovery ได้จาก บี พี Recovery Zone แล้วก็การนอนพักผ่อน ต่างจาก เอช พี ที่จะเติมเต็มให้ตลอดเมื่อชนะการต่อสู้ครับ Tech และ Spell นอกจากจะมีเลเวลที่สูงขึ้นเมื่อใช้งานซ้ำๆแล้ว เกมยังมีระบบที่เรียกว่า Glimmering หรือว่าการปลดล็อก Tech และ Spell ใหม่ๆ เงื่อนไขก็คือให้เรากดใช้สกิลที่มีไอคอนรูปดวงไฟอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการปลดล็อกทักษะใหม่ของอาวุธกับเวทมนต์นั้นๆ นั่นเท่ากับว่ายิ่งใช้อาวุธเดิมๆหรือว่าเวทมนต์เดิมๆบ่อยๆ ตัวละครของเราก็จะเชี่ยวชาญอาวุธที่พวกเขาใช้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เกี่ยวกับความสามารถของตัวละคร เกมก็จะมีแบ่งคลาส unit เอาไว้ให้ด้วยนะครับ เช่น Ranger Mercenary นักเวท นักดาบ แต่ละคลาสก็จะมี stat ที่ support กับอาวุธไม่เหมือนกันทว่าผู้พัฒนาก็ไม่ได้ปิดกั้นการเลือกใช้อาวุธของเรานะครับ เพราะว่าผู้เล่นสามารถติดตั้งดาบใหญ่ให้กับนักเวท หรือว่าจะให้ตัวละครสายแท้งมาถือคทาเวทมนต์ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ก็จะมีข้อสังเกตก็คือ ผู้เขาจะไม่ชำนาญอาวุธนอกเหนือจากสายของตัวเอง เราก็จะต้องมาปั้น weapon level กันใหม่ Tech และ Spell แต่ละแบบก็จะมีการแพ้ชนะทางกับ monster ด้วย ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับระบบ Overdrive ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโจมตีด้วย Tech และ Spell ที่เป็นจุดอ่อนของศัตรู เกจ Overdrive จะเพิ่มขึ้นและเมื่อเกจเต็ม ผู้เล่นจะสามารถเลือกใช้ท่าไม้ตายที่เกมเรียกว่า United Attack ได้ ซึ่ง United Attack ในตอนแรกก็จะเป็นการ combo ระหว่างตัวละครในทีม สอง คน แต่ว่าจำนวน unit ที่สร้าง chain United Attack จะเพิ่มขึ้นได้ในภายหลัง
Shall we? You're done! How to gain the upper hand.
Battle Formation จะเป็นการวาง Formation ของตัวละครในทีมครับ Romancing Saga สอง Revenge of the Seven จะให้เรามีสมาชิกในทีมได้มากถึง ห้า คน โดยแต่ละ Formation ก็จะเป็นการจัดวาง unit ทั้ง ห้า ในตำแหน่งที่แตกต่างกันไป แน่นอนว่าตัวละครในแต่ละ Position ก็จะได้ buff หรือว่า debuff ไม่เหมือนกัน ผู้เล่นก็จะต้องเลือก Battle Formation ให้เหมาะสมกับคลาสของสมาชิกในทีม แล้วก็สไตล์การเล่นของตัวเองครับ นอกจากนั้นถ้าในระหว่างต่อสู้มีตัวละครคนใดคนหนึ่งถูกน็อกดาวน์มันก็จะเกิดสถานะ Formation Break ที่จะทำให้ buff หายไป รายละเอียดของสถานะผิดปกติก็จะมีผลมาก ๆ ต่อการเล่นเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะการสู้บอส สถานะผิดปกติจะแฝงเอาไว้ภายใน Tech และ Spell ให้คุณผู้ชมสังเกตคำบรรยายด้านล่างก่อนเลือกใช้งาน สกิลที่จะให้ผลสร้างสถานะผิดปกติก็จะมีเขียนกำกับเอาไว้ตามนี้เลยครับ ผมยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ผมเจอมาโดยตรงเลยก็คือตอนสู้กับ Optional Boss Deep One เล่นรอบแรกผมตายยกตี้เพราะไปเน้นสร้าง combo จากท่าไม้ตาย พอเล่นรอบ สอง ก็เลยลองใช้การสร้างสถานะผิดปกติใส่บอส ปรากฏว่า Deep One จะติดสถานะ Paralysis ได้ง่ายมาก สรุปก็คือผมใช้ท่า Stunner ของอาวุธธนูกับ Blunt Strike ของดาบใหญ่ชนะได้แบบชิวๆเลยครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วสู้บอสตัวไหนไม่ไหว ก็ให้ลองใช้การโจมตีที่สร้างสถานะผิดปกติดูนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับระบบ Incapacitation กับ Life Point ก็ให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณแถบแสดงรายละเอียดของตัวละครในฉากต่อสู้ครับ นอกจาก เอช พี กับ บี พี มันจะมี แอล พี แปะอยู่ด้วย ซึ่ง แอล พี ก็คือจำนวนครั้งที่ตัวละครนั้นๆสามารถเลือดหมดได้ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าตัวละครหนึ่งตัวมี แอล พี เท่ากับ สิบ ก็แปลว่าตัวละครนั้นสามารถตายได้ สิบ ครั้ง ซึ่งถ้าตายครบ สิบ ครั้ง จะเท่ากับสถานะ permanent death ตายแบบถาวรทันที แล้วก็ไม่สามารถชุบชีวิตได้อีกต่อไป ต้องไปรับสมาชิกใหม่ที่โรงเตี๊ยมแทน สถานการณ์ตึงมือที่ผมเคยเจอก็เช่น ถ้าคุณผู้ชมกำลังสู้บอสที่โหดมากๆ แล้วจู่ๆมี unit ในทีมคนหนึ่งเลือดหมด unit นั้นจะเสีย แอล พี ไปแล้วหนึ่งแต้ม คุณผู้ชมก็เลยใช้ไอเทมเติมเลือดชุบชีวิตขึ้นมา ปรากฏว่าตอนนั้นเองที่บอสโจมตีกลับมาอีก ทำให้ unit เดิมเลือดหมดรอบสอง นั่นเท่ากับว่าเราจะเสีย แอล พี แบบติดๆกันถึงสองแต้ม การฟื้นคืนชีพในตัวละครในเกมนี้แม้จะทำได้ไม่ยากด้วยการใช้ไอเทมหรือว่าสกิลเติมเลือด แต่มันก็จะสุ่มเสี่ยงครับ ถ้าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ การคอยเติมเลือดให้ตัวละครในทีมอยู่เรื่อยๆจึงอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ รายละเอียดของระบบต่อสู้ยังมีอีกเยอะเลย เช่นระบบป้องกันด้วยโล่ การเตรียมตั้งรับด้วย defensive stance หรือว่าการเลือกใช้สกิลให้เหมาะสมกับสถานการณ์ องค์ประกอบเหล่านี้จึงทำให้ Romancing Saga สอง Revenge of the Seven มี Battle System ที่ค่อนข้างละเอียด แล้วเราจะสนุกไปกับการได้ปลดล็อกทักษะกับการได้ใช้คลาสใหม่ๆ เมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไป ข้ามมาในฝั่งของการดำเนินเนื้อเรื่องกับการพัฒนาตัวละครกันบ้างครับ เกม Progression จะใช้ระบบ Quest เป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งเกมก็จะมีระบบนำทางที่เข้าใจง่าย มี marker ให้ หรือว่าในช่วงที่เราต้องสำรวจด้วยตัวเองนะครับ ระบบก็จะมีการตีกรอบอาณาเขตเอาไว้ให้แล้วเพื่อให้ผู้เล่นไม่หลงไปไกล ในกรณีที่จะต้องย้ายสถานที่ เราก็สามารถกดเข้าสู่หน้าจอ World Map ได้ตลอดเวลา ที่เหลือก็แค่เลือกว่าจะไปที่ไหนครับ ด้านของการพัฒนาตัวละครนะครับ นอกเหนือจากระบบ Weapon และ Spell Level ตัวละครของเราก็จะมีเลเวลเป็นของตัวเองเช่นกัน ซึ่งเมื่อเลเวลสูงขึ้นค่าพลัง Attribute ต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย Ability จะเป็นทักษะความสามารถเฉพาะตัวครับ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกแตกต่างกันไป เช่นการต่อสู้กับศัตรูให้ถึงจำนวนที่เกมกำหนด Ability จะค่อนข้างสัมพันธ์กับคลาสตัวละครครับ เช่นคลาสนักเวทก็จะมี Ability ที่ลดอัตราการใช้ บี พี เมื่อเลือกใช้ Spell หรือว่าตัวละครจำเพาะบางคนยกตัวอย่างเจอราร์ดก็จะมี Ability ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังทั้งหมดหนึ่งแต้ม Ability ในช่วงเริ่มเกมจะติดตั้งได้แค่อย่างเดียว แต่ว่าระบบก็จะปลดล็อกให้ติดตั้งเพิ่มได้ในภายหลัง ตัวละครสามารถติดตั้ง Spell แล้วก็ Tech ได้อย่างละแปดสกิล และทักษะการหลบหลีกหรือว่า Evasion Slot ได้อีก สี่ แบบ ส่วน Equipment ก็ตามที่ได้บอกไปนะครับว่าเราสามารถติดตั้งอาวุธได้ สอง ชนิดพร้อมกัน ส่วนชุดก็จะมีการแยกส่วนหัว ลำตัว แขนขา แล้วก็เครื่องประดับให้ด้วย เรายังสามารถอัปเกรดตัวละครผ่านการพัฒนาเมืองด้วยการไปนั่งที่บัลลังก์ครับ จากนั้นเกมจะพาเราเข้าสู่หน้าจอ Facility Development ที่ให้ผู้เล่นได้สร้างและก็พัฒนาอาคารต่างๆ ยกตัวอย่างถ้าเราสร้างอาคารตีดาบ ผู้เล่นก็จะสามารถสร้างอาวุธใหม่ได้ หรือว่าการสร้าง Incantation Lab ก็จะเปิดโอกาสให้เราสามารถติดตั้งเวทมนต์ให้กับ unit ตัวละครในทีม นอกจากนั้นสถานการณ์ที่คุณผู้ชมจะต้องเจอแน่ๆก็คือการเข้าสู่ Generation ใหม่ ที่เราจะต้องรับสมัครสมาชิกใหม่เข้าทีม ในปราสาทจะมีโซนร้านเหล้าที่เราสามารถแวะเข้าไปรับสมัครสมาชิกได้ครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเลือกตัวละครกับคลาสที่เราชอบ ได้ทีมใหม่มาแล้วก็ต้องไปปรับ formation ติดตั้ง equipment เลือกสกิลหรือว่าจะเป็นการส่งต่อ Tech Skill ที่เราเคยได้มาแล้วติดตั้งให้กับ unit ใหม่ในทีม นั่นทำให้ทุกๆ ครั้งที่มีการเปลี่ยน generation ทีมของเราจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความสดใหม่อยู่ตลอดเวลา เพราะนอกจากสกิลเดิมที่สามารถส่งต่อได้นะครับ ทักษะใหม่ก็จะมีการปลดล็อกมากขึ้นด้วย รวมทั้งคลาสที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนก็จะโผล่มาเช่นกัน อย่างล่าสุดผมเพิ่งได้คลาส Pirate มาเล่นก็รู้สึกแปลกใหม่ไปอีกแบบ จากข้อมูลบอกว่าตัวเกมมีคลาสให้เลือกใช้มากถึง สามสิบ แบบเลยแหละครับ ในด้านของการทำความเข้าใจในเรื่องก็จะมีหัวข้อ Chronicle ให้ผู้เล่นสามารถเข้าไปอ่านลำดับเหตุการณ์เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับสายเสพเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อหามีความกระชับและก็เข้าใจง่าย เอาละครับ ก่อนจะสรุปก็ต้องขอบคุณทาง Bandai Namco Entertainment Asia ด้วยนะครับ ที่ส่งโค้ดเกมนี้มาให้ผมได้เล่น ส่วนตัวผมค่อนข้างประทับใจกับระบบที่ค่อนข้างแหวกแนว โดยเฉพาะระบบ Inheritance System ที่ทำให้ผู้เล่นไม่ยึดติดกับตัวละคร แต่กระตุ้นให้เราเปลี่ยนผ่านไปสู่ Generation ใหม่ๆเรื่อยๆ ซึ่งเราจะพบว่าในทุกๆ gen ที่ข้ามผ่าน ตัวละครของเราก็จะแกร่งขึ้น แม้จะมีช่วงปั้นในตอนแรกๆบ้างก็ตาม แต่ก็ถือว่าค่อนข้างไปไวเมื่อเทียบกับตอนที่เริ่มเล่น ระบบ Weapon Level ก็กระตุ้นให้เราอยากต่อสู้เพื่อปลดล็อกสกิลที่แข็งแกร่งขึ้น มีคลาสมากมายให้เลือกใช้งาน และแน่นอนว่าเนื้อเรื่องก็น่าติดตามมากๆ เกี่ยวกับข้อสังเกตสำหรับผมก็มองเรื่องระบบเซฟที่คุณผู้ชมจะต้องเซฟเป็นประจำ เพื่อป้องกันกรณีที่มีตัวละครคนใดคนหนึ่งตายจน life point หมด แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการสร้างทีมใหม่ก็เล่นไปแบบชิวๆได้เลย ความยากระดับ normal ก็จัดว่าท้าทายพอสมควรแล้วล่ะครับ Romancing Saga สอง Revenge of the Seven วางจำหน่ายแล้ววันนี้บน PlayStation ห้า PlayStation สี่ Nintendo Switch และ พี ซี และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้คุณผู้ชมเลยครับ ใครซื้อเกมนี้มาเล่นแล้วบ้าง คิดเห็นยังไง ไว้มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
I inherit the soul of every emperor who has heretofore sat the throne.
Together, we shall drive the wanton Rocbouquet from these lands.
I have other ways to bend you to my will!
The weak are destined to bow before the strong!
You shall soon be a corpse!